ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรเนาะ ก็มาอัดคลิปเล่นๆแหละ วันนี้เจอเหนือธรรมชาติเนาะ เจอตะแตนเนาะ เนี่ย แบบ Murder นี้ก็มีคนแฮกเกอร์เยอะเหมือนกันเนาะ มันก็เกิดเรื่องวุ่นวายเล็กน้อย ไม่หรอกเดี๋ยวผมให้ดูอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ ผมจะมีอะไรจะบอกอ่ะ คือผมที่จะอัดเกมอื่นด้วยเนาะ เกม Steam อย่างเช่น Left 4 Dead เนาะ ก็วันนี้แหละจะอัด แต่อันเนี้ย ผมมาอัดเล่นๆ ก็มาอยู่คนเซิร์ฟเวอร์ที่แบบ เหนือมนุษย์ อย่างเช่นไอ้ตรงนี้เนาะ ก็เหนือมนุษย์จริงๆ เขาว่าผมเขาลองคิดว่าจะอัดเกมอื่นมั่งเนาะ ถ้าเกมเราบอกเนี่ยเพราะผมคิดว่าจะเบื่อกับตัวเองไง แต่เราอัดเกมอื่นบ้าง แต่เราทดสอบว่าโปรแกรมอัดดิ ไม่ใช่โปรแกรมอีไม่ใช่โปรแกรมอัดดิ คอมผมพิพาคอมผมอะมันยังดีอยู่เปล่า มันยังแรงพออัดเกมอื่นได้ไหม ผมจะไปลองดู ก็เลยคิดว่าจะมาบอกแค่ตรงนี้แหละนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อ๋อจบเกมเหรอ ก็ไม่มีอะไรมาพูดเรื่อยเปื่อยแหละ ผมก็คิดว่าจะทำอะไรอย่างอื่นด้วยไง อ้าวอะไรอีกเนี่ย พอได้ปืนมาเนาะ เมื่อกี้อะไรวะเนี่ย ก็ตามนั่นแหละ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ย่อมด้วยเนาะ ผมก็จะหาเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเหนือนอกยุทธจากเกม Roblox ด้วยเนาะ ไม่ต้องแปลกใจ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจไมค์ผมด้วยว่าไมค์ผมก็แตกนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวค่อยซื้อไมค์ใหม่มาแล้วกันเนาะ ก็ดูไปแบบปกติก่อน ก็จะมาบ่นเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ต้องแปลกใจจริงๆนะ มาดูเกมต่อไปก็ว่าดูที่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น ไอ้พวกที่แบบเป็นย่อมด้วยอะ ก็ แบบแฮกเกอร์แหละ ไม่รู้จะทำอะไรต่อ เขารอดูไปแล้วกันผมอะ เห็นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็จะ แบบตัดคลิปไปเรื่อยเนาะ เพื่อมีอะไรกันเนาะ ดูเบคอนคนนี้แต่ยิงได้ไหม เขาไม่รู้แหละเนี่ยวิ่งเป็นแบบโตนิกเดอะแฟกเนี่ย โอ้โห เอามาแล้วมาแล้ว เบคอนแม่งวิ่งแบบเป็นโซนิกแล้วตอนนี้ <coughs> ไออยู่ช่วงนี้ ก็ดูไปแบบนี้เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวหาก่อน เนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกใจเซิร์ฟเวอร์นี้ ยอมด้วยหมดแหละ กี่คนนะน่า4คนแหละผมเห็นอยู่อะ อีกคนนึงน่าจะออกเกมไปแล้วจะ5หรือ4ไม่รู้แหละ แต่ก็ดูไปก็จริงแค่มาบ่นแล้วว่าจะมาตะกาศนู่นตะกาศนี่ ที่ผมอัดคลิปนู่นกับนี่ไปเรื่อย แล้วก็ผมคิดว่าจะตัดให้มันสั้นลงเนาะในคลิปผมอะ ผมก็จะตัดไปเรื่อยเนาะให้มันดูมันสั้นลงแต่ก็ยาวนิดนึงอะก็ทนดูไปก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวผมเล่นตามนึงก็พอละ คนนี้คนหนึ่ง โอเคเหมือนเดิมบริสุทธิ์ เพราะว่าผมจะอัดตรงนี้แล้วพอแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปนอนแล้ว เนี่ยเสียงฆ่ากันเร็วจังเลยเฮ้ยทำไมฆ่ากันเร็วจังวะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว ตัว ID ผมเล่นนะเป็น ID สำรองนะหรือ ID ที่2ผมเพิ่งมาสร้างนี่แหละ ไม่ได้โหลดมาก เดี๋ยว สวัสดีครับ อยู่นู่นไง มันมาแล้วเนี่ย แล้วใครมีกันอ่ะ ไอคนที่มีปืนมันหายไปไหนไม่รู้กัน ไอคนมีปืนมันหายไปเลยนะผมยิงนั่นไอคนที่เบคอนนี่บอกมีปืนไหมเนี่ย ผมว่าไอคนที่ไปย่อมเนี่ยไอคนที่ไปย่อมเนี่ยมันขโมยปืนได้นะผมเคยเห็นรอบนึง ผมนั่นไงนั่นไง ผมว่าเบคอนโดนฟัน อะไรวะ อ้าวหายตัว อย่าบอกว่าไอเบคอนมันอุ้มไปที่ฐานแล้ว หรือ safe zone อะไอตรงที่เราอยู่อะ แล้วเป็นอย่างนี้เรียบร้อยนะ เราปลอดภัยนะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้เราปลอดภัยนะเนี่ย เอาไม่ใช่แล้ว อุ เบคอนแม่งไปเรียนวิชาอะไรวะ วิชาเครื่องย้ายไปเนี่ย เบคอนแม่งไปเรียนวิชาเครื่องย้ายมา แล้วผู้หญิงอาจจะยิงโดนไหมเนี่ยโอ้นั่นไง ไปแล้ว ผมว่ามันรู้ตัว เบคอนเบคอนเบคอน help me ช่วยด้วยเบคอน ฟันยับฟันยับเลย ฟันไม่เข้าหรอกไอเบคอนมันเป็นสายโลเกีย <laughs> พูดเล่นๆไปอย่างนั้นแหละ ชอบจริงเลยผมก็ชอบเลย รีพอไปเข้านั้นแหละเอาจริง แล้วเบคอนเนี่ยผมรู้สึกไปกดดูแบบ เหมือนกับไม่อยู่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมทำเงี้ยคือผมจะไปดูตัวเบคอนนะแต่ดูไม่ได้ เหมือนกับ พี่แก game over ไปรอบนึงแล้วแล้วก็อันนี้ เลยดูไม่ได้ เหมือนแกอยู่ safe zone เปล่าใช่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ไม่เห็นนะ ก็เรียบร้อยแหละโอเคเนาะก็ผมก็ขอพอก่อนเนาะ ใครที่ชอบเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ว่าสนุกหรือไม่สนุกเนาะแต่ไม่ต้องคอมเมนต์หรอกเพราะตอนคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก ถ้าใครกด dislike ก็เป็นกำลังใจผมเหมือนกันนะถ้าใครกดไลค์ก็เป็นกำลังใจเหมือนผมเหมือนกัน คือกดไลค์ดีกว่าเนาะตัว dislike เนี่ยผมก็ เป็นกำลังใจก็ดีใจเหมือนกันนะถ้าใคร dislike แต่ผมอะ พูดเล่นกูไม่ดีใจหรอก <laughs> แต่ก็ถ้าใคร dislike ผมก็เป็นกำลังใจผมเหมือนกันแหละ เอาละผมก็ขอไปก่อนนะไม่อยากคลิปมันยาว มันเป็น memory ผม ไปแล้วครับสวัสดีครับผม